ผมต้องทำความสะอาดด้วยครับมันดำเลยครับผม
บ่ แม่นบ่ ทั้งว่าจะได้ฉีดน้ำดิ
แม่นครับ
ฉีดน้ำหดน้ำทึ่งนะ
แม่นครับ
อากาศมันบ่ถ่ายเทบ่
แสงไม่เข้าครับ แสงเข้ามาเต็มที่นะ
ครับ
มันเลยตัวไม่ค่อยดี
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดต
เออเมลอนนะครับผม
เมลอนของ
ที่
ด็อกเตอร์การนะครับวันนี้จัดให้เป็นด็อกเตอร์แล้วครับ
ตื่นวันนี้
เมื่อคืน เอฟ ซี โทรมาครับว่าใช่ด็อกเตอร์การหรือเปล่าโอ้โหแต่งตั้งด็อกเตอร์การแล้วครับ
เดี๋ยวผมฉีดยาก่อนนะครับ
ฉีดยาบ่
ไม่ใช่ยาเขาเรียกว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เผชิญกับเพลี้ยนะครับ เชื้อรา
อืม ชิลา
ราสนิมนะครับเพลี้ยแล้วก็ราสนิมนะครับ
อือหือ อืม
เราต้องกระตุ้นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอือหือ
เชื้อราเลยนะครับ
เป็นเชื้อราสนิมนะใบ
เชื้อเชื้อราสนิม
ใช่ครับ
ต้องคุณใช้จุลินทรีย์ป่ะครับนี่
จุลินทรีย์ครับผมสังเคราะห์แสง
ทางเขาแสงบ่
ครับ
ผมรู้เยอะนะด็อกเตอร์การนี่
เพราะว่าใบมัน
ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันต้องการซ่อมแซมตัวเองนะครับก็เลยใช้จุลินทรีย์นะครับ
บ่ โอ้นี่ครับผม เอามีการเป่าด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับไปทางนี้ก่อนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะเข้า กล้องนะครับ ดูการนะครับคนมีความรู้มากเลยครับโอ้ยอดคนครับ
ต้องใช้ร่วมกับเอ่อไตรโคเดอร์มานะครับ เพราะว่าเราจะกำจัดเชื้อราไปด้วยนะครับ แล้วก็บำรุงไปด้วยนะครับ
อือหือ อือหือ
อันนี้คือตอนเช้าได้ได้เลย
อือหือ
ปลอด
ยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
ปลอดภัยแน่นอนครับผม
ใช่บ่
นะครับ
อือหือ
จุลินทรีย์ผมหมักสองปีนะครับ ไม่สองปีกับสามปีประมาณสามปีนะครับ
สามปี
ใช่ครับ
โอ้โหสามปีครับพี่น้องเอ้ยสามปี
เป็นสังเคราะห์แสงผมสามปีนะครับ ตั้งแต่ฟาร์มที่ทำงานเก่าผมนะ
อือหือ
นี่ครับ ใบเป็นเชื้อราสนิมนะครับ
อ๋อเชื้อราสนิมนี่ครับใบจะเป็นออกลักษณะนี้สีเหลืองๆนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เชื้อราสนิมครับ
เนื้อใบจะเหลืองนะครับเนื้อเนื้อใบจะตายทีนี้การสังเคราะห์แสงการสร้างอาหาร จะทำให้ลูกมัน ไม่ใหญ่นะครับ
ลูกไม่ใหญ่
ใช่ครับ
นะครับฉีดพ่นนะครับผม จุลินทรีย์นะครับ
มีน้ำล้างใบก่อนเพราะว่า มีแต่ฝุ่นนะครับ
บ่
ฝุ่นมันเยอะนะ
เอาเกี่ยวกับฝุ่นด้วยบ่กัน
มันออกใบหลายนะครับไม่ฉีดน้ำล้างออก
เด้ อ๋อมีด้วยครับมีความรู้นะครับ ต้องละเอียดอ่อนนะครับปลูกเมลอนนะครับ
ไม่มีเวลา
ต้องให้เวลากับเมลอนนะครับการทำทั้งคืนนะครับบาง บางบางวันนะครับ
เพราะว่า คันว่าเขาจะไงล่ะ บ่ได้เขาเบิ่งมือสองมือ แม่งเต็มเลยอะครับ
อืมนี่ครับผม
ส่วนมากจะมีเอ่อ เป็น เพียออนกับไล่แดงครับ
บ่
เต็มใบนะครับ ที่ห้องใส่พวกเหล่ามักครับกำจัด
อืม
บิโอเลียครับ บิโอเลียเมตาไลเซียมอินิเซล่าครับ
อืม
การกำจัดแมลงนะครับเราไม่ใช้เคมีนะครับ
อืมนี่เป็นเกร็ดความรู้นะครับผม ต้องติดตามชีวิต ของการเกษตรนะครับผม เรียนจบป.ตรีครับเหมือนจบปริญญาเอกเลยครับ เก่งจริงๆครับ
ผมยังไม่เก่งนะครับอันนี้ถือว่า
ก็
ผลผลิตยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ
ครับผม ก็เราก็ทุนน้อยนะครับงบก็น้อยครับผม
มันต้องเป็นไปได้มากกว่านี้ครับ
ใช่แล้วครับผม ก็ดูครับผมลองผิดลองถูกนะครับการเกษตรนะครับ เก่งจริงๆครับผมยอมรับเลยว่าตั้งแต่ เคยเห็นมาเนี่ยครับ น้องการเรานี่เก่งจริงๆมีความรู้มากแล้วก็ ทำเองศึกษาเองครับผม คลิปนี้ก็เป็นเอ่อเกร็ดความรู้นะครับ ให้ เอฟ ซีได้ดูกันนะครับผม
ไปเรื่อยๆนะครับ
ว่าการปลูกเมลอนจะใช้ เอ่อวิธีปลูกยังไงแล้วก็ใช้ ความรู้ยังไงแล้วก็ ต้องเอาใจใส่ขนาดไหนนะครับ
ดูครับอันนี้ใบใบจะสมบูรณ์หน่อยนะครับทีนี้ลูกก็
อืม
จะสมบูรณ์ต่อต่อลูกนะครับ
ลูกลูกลูกก็จะโตนะครับเดี๋ยวผมไปดู
ลูกก็จะโตนะครับ
ดูลักษณะใบนี่ใบใบใบสมบูรณ์กัน
ฮะ
จะเป็นใบใหญ่บ่
ก็จะ
ลูกลูกก็จะสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ครับใบใบใบก็จะประมาณนี้ครับ
นี่ใบยังใหญ่นะครับนี่ ต้นนี้จะใบใหญ่เขาเลยเพื่อนเลยไอ้นี่นี่ดูลูกเขาลูกยังใหญ่ครับผม
ลูกก็จะใหญ่นะครับ
ลูกถึงไหมกิโลหนึ่ง
น่าจะถึงนะครับอันนี้
ครับผม
เหลืออีกประมาณสิบห้าวันนะครับ
ครับผม
สิบห้าวันสามารถเก็บเกี่ยวได้ครับ
อื
ต้องรอดูอีกนะครับ
ม ต้องรอดูอีกเนาะ
คนน้ำนมให้เขาก่อน
<laughs>
หืม
วันนี้ไม่มี
กิ่งนะครับ
ไม่ไม่ได้ไหว้นะครับวันนี้
เอ้ยออกหน่วยด้วยครับเออ
ฮะ
ออกหน่วยแล้ว
เอาด้วยแล้วบ่
ใช่ครับดูครับ
มะเขือเทศนะ
ใช่ครับ นี่ดู ออกลูกนะครับ
ออกลูก โอ้โหมีลูกแล้วครับผม
เดี๋ยวรอ
ลูกสองสองลูกนะครับรอรอรอดูครับมะเขือเทศนะครับ ผมนึกว่าผมจะจะไหว้นะครับ
ตัวสบายได้
กูโซ่ครับ กูโซ่เล่นมุกกับ พวกผมนี่แหละครับ อืม
ครับผมขี่ลงไหนวัน
คิดล่องนี่สองล่องแล้ว
งั้นบอก
เออ
ผมลืมนะครับ
อย่าลืมนะครับคุณต้องไปล่องอื่นนะครับ
ไปมาลืมนะครับ กินแบบลวกๆนะครับ
วันนี้จะไปเยี่ยมบุญหลายไหมครับวันนี้
ไปครับ
ต้องไปนะครับวันนี้
ไปนะครับ
ให้ไปให้กำลังใจเพื่อนนะครับผมก็จะเป็นเออ
ไปกี่โมงครับผม
ก็เสร็จงานแล้วครับ
เสร็จงานแล้ว
ครับผมแล้วก็วันศุกร์เราก็จะไป
โอ้
บุรีรัมย์ต่อนะครับ
โอ้ยดูแตงโมลอยฟ้าครับของผมครับระวังสมบูรณ์นะครับ
โอ้โหมีแตงโมลอยฟ้านะครับโอ้โห
แตงโมลอยฟ้านะครับของเทนะครับ
นี่ครับ แตงโมลอยฟ้าของเกษตรการนะครับออก
ทั้งหมดนะครับ
ออกลูกแล้ว
ออกลูกแล้วครับ อยู่สูงมากเลยครับ
โอ้โห ผมเหลือเชื่อเลยครับ อันนี้ไม่รู้นะครับว่าแตงโมจะปลูกเป็นลักษณะนี้ได้นะครับ โอ้โห
เอ๊ะ ลองนี้ฉีดไปแล้ว
ครับล่องล่องสองล่องฉีดไปแล้วครับ
เดี๋ยวจะลองนี้นะครับเดี๋ยวไป
มันจะล่องนี้โอเคครับผม แตงโมลอยฟ้านะครับมีดูลูกลูกเลยครับโอ้โห โอ้เหลือเชื่อนะครับผมเพิ่ง เพิ่งเคยเห็นนะครับอย่างนี้
แต่ว่าฟังคุณจะลายเลยครับแตงโม
แม่นบอก
ฝั่งทางนี้นะครับ
สุดยอดเลยกัน อย่างนี้ลงเมลอนต้องขยายต้องขยายใหญ่แล้วครับ
แตงโมลอยฟ้านะครับ
ต้องขยายยัก เอาสักสิบโลเลยเนาะกัน
ไป
ไม่ต้องทำงานหรอกปลูกเมลอนทั้งวันเลย
ปลูกแบบนี้ซีปลูกยากนะครับ
ครับผม อันนี้ไปเก็บความรู้นะครับผมอยากถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าการปลูกเมลอนนี้ เอ่อจะใช้ ความดูแล ลักษณะอย่างไรนะครับ
เอาใจใส่
ครับผมอันดับแรกก็ต้องเอาใจใส่เนาะกันเนาะ ต้องใส่ครับผมสิ่งที่ขาดไปได้นะครับ
ต้องทำมันด้วยความรักนะครับ
อ๋อทำด้วยความรัก
นะครับ
ครับผมอันนี้ก็คือ ใช้จุลินทรีย์ในการ
นะครับเพราะว่า
ในการ
บริเวณนี้มันจะ
ทำความสะอาดนะครับ
มันจะอุดมสมบูรณ์นะครับลูก
ครับผม
ลูกก็จะจะมีคุณภาพนะครับ
ลูกจะมีคุณภาพ
อือหือนี่เป็นเยอะ
เป็นอะไรครับ
เยอะอ่อนนะครับ
เพี้ย
ใช่ครับ
เพี้ยอ่อนเราต้องจัดการยังไงครับ
ใช้เหล้าหมักแล้วก็ผสมผสานนะครับเหล้าหมัก
เหล้าหมัก
แล้วก็เชื้อรานะครับเมไทเซียมนะครับบิโอเรียนะครับ
โอ้โห
อันนี้หมักหมักเองนะครับ
ท่องมาเหมือนในบทเรียนเลยครับยังจำได้อยู่ประกัน
จำได้ครับเพราะว่า
ครับคนที่ใช้จริงจำได้นะครับ
เพราะว่าในช่วงที่ฝึกงานได้ใช้บ่อยนะครับ
อือหือ
เดี๋ยวพาไปดู แตงโมนะครับลอยฟ้าอีกนะครับ
ครับผม
ไปทางนี้นะครับ
อืมเสร็จสิ้นแล้วครับนี่ อ๋อครับผม
ไป
ใช้เวลาประมาณสัก
ไปดูฝั่งนู้นนะครับ
ห้านาทีนะครับเดี๋ยวครับจะพาไปดู แตงโมลอยฟ้านะครับ ของ ด็อกเตอร์การ เดี๋ยวนี้เป็นด็อกเตอร์แล้วครับ ครับผมทำงานเหมือนด็อกเตอร์มากเลยครับคุณนี่
เดี๋ยว โอ้โหน้ำท่วมได้ยังไงครับ จะเข้าไม่ได้เลยครับ มาเลยครับ
ครับผม
ฉีดได้ล่างๆนะครับถ้าเกิดว่าฉีดไปตรงนี้เดี๋ยวผสมดอกไม่ได้นะ
โอ้ทางนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผม
สูงมากเลยครับดู ยังไม่ทำขี้ห้อยเลยครับ
อืมนี่มีลูกแล้วครับมีลูกแล้ว ครับผม มีลูกนี่ครับ จะให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนี่ลูกนะครับผม ลูกเล็กๆเริ่มมีแล้วครับผม อันนี้ จาก ประสบการณ์จริงนะครับนี่ผมเพิ่งเคยเคยเห็นนะครับ ว่า ปลูกแตงโมใช้ระบบ เอ่อ ค้างนะครับได้นะครับ สูตรแตงโมลอยฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับ น้ำที่ปล่อยมาใน ในร่องนะครับผม
เหี้ยไรเหรอ
นั่นบ่ พี่เกิดจากยังกันจากมดบ่
มดเป็นพาหะบางส่วนหนึ่งนะครับก็บินเข้ามาบางส่วนหนึ่งครับ
อือ
อันนี้เป็นลายแดงนะครับ
เป็นไรแดง
ลายแดงที่อยู่ใต้ใบกินเนื้อใบข้างล่างครับ
อื
ยกมาดูไหมครับ
อ
เอาจากลายแดงมาดูครับ ลาสนิมก็มีครับโอ้โห เข้ามาไหมครับบอย อันนี้แตงโมครับขอเป็นอย่างนี้นะครับ
อือหือ ครับผม
น่าสงเยอะมากเลยครับ
ครับผม อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมประสบการณ์จริงและทำจริงด้วยครับผม
เข้ามาครับบอยครับ
โอ้โห
เข้ามาได้เลย
เข้ามาไม่ได้ครับน้ำนะครับผมน้ำในร่องนี้ครับผมนี่คือน้ำนะครับผมขอโทษ เอฟ ซี ด้วยครับผมไปไม่ได้นะครับ
ได้ไป
อือหือ ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีนะครับในการ ฉีดพ่น
อันนี้
ยังเกาะฉีดพ่นยังเกาะสะกัน
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
อ๋อจุลลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แต่ผมก็
เข้ามาฝั่งนี้เลยครับ
ออกออก ออกสำเนียงไม่ได้นะครับจุลลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
เอาใหม่ดีครับ
ครับ ผมก็อายนะครับ ลิ้นไม่ค่อยหันนะครับ พูดไม่ท่องนะครับ
โอ้ตัวนี้สูงมากนะครับ
สูงมากวะ
อันนี้
มาล่องนี้ดีกว่าครับ
อันนี้ผมจงไว้สองลูกนะครับ
อือหือเพราะอะไรครับ
ต้นสมบูรณ์นะครับ
อุ้ย เอ้ยทำไมมันสมบูรณ์ใหญ่ยังต้นนี้นี่ นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม อยากให้รู้อุ้ยน้ำน้ำน้ำเข้านะครับผม ครับผมโอ้โห จงไว้สองลูกด้วยบ่ โอ้โห ใหญ่มากครับ
ฝั่งทางนี้ดินไม่ค่อยเป็นกรดเท่าไหร่ครับ
ไม่เกี่ยวกับดินประกันทำไมแถวนี้ทำไมมันใบมันใหญ่ยังสวยด้วย
เกี่ยวกับดินนะครับดินตรงนี้มันไม่ใช่ดินปุ๋ยนะครับ
เป็นดินอะไรครับ
อันนี้เป็นดินกองปุ๋ยนะครับ
นี่ครับผมใหญ่มากครับแถวนี้ครับนี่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 แถวนี้ครับมีกี่ต้นนะครับ
ตั้งแต่นั้นแต่
ที่จะใบจะใหญ่นะครับ นี่ครับผม ดู ความรักของการเกษตรนะครับ ในการทำต้องมีใจรักด้วยประกัน
ทำใจรักด้วยนะครับ
โอ้โหต้องใจรักนะครับผม
เพราะว่าปัญหามันเยอะนะครับ
ปัญหาเยอะ อืม
ไหนจะแมงไหนจะเพี้ย
ถ้าแฟนกับลุงเมลอนอะไรจะปัญหาเยอะกว่าครับ เอฟ ซี ก็ถามมานะครับ ไม่เห็นการมี สาวๆมาเลยครับ
เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตครับ
อ๋อเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคต โอ้โห ตอบได้ดีมากนะครับ
เดี๋ยวผมค่อยมีก็ได้นะครับ
นี่คือ อืมเขาทำนะครับผม
วันนี้อาบน้ำจุลินทรีย์เลยครับวันนี้
ครับผม ไม่เป็นไรใช่ไหมกันถ้าเราโดน เอ่อน้ำจุลินทรีย์ของการเกษตร
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร ไม่เกิดผลกระทบแรงขึ้นบ่
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นแค่ เป็นอะมิโนครับเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
อ๋อ ใช้ได้จริงเนาะ
มันจะช่วยให้ แบบว่า พืชเจริญเติบโตดีครับมีใบเขียวครับ
ครับผม
มันจะเหมือนกับโปรตีนนะครับ
อื
เหมือนกับนมนะครับที่เรากินนะครับ
ม ครับผม สำหรับนี้ ก็
ขอจบการไลฟ์สดนะครับโอ้ไม่ใช่
จบคลิปเนาะ
การถ่ายคลิป ครับผม
ก็อย่าลืมนะครับ ช่องด็อกเตอร์การเราครับเกษตรการบ่
ช่องการเกษตรนะครับ
ช่องการเกษตรนะครับ
ไม่ค่อยได้ลงเลยนะครับเพราะว่ายังไม่มีว่างลงนะครับ
ไม่มีเวลาไม่เออไม่มีเวลาไม่เป็น ไม่มี เวลาว่าง ลงคลิปนะครับ
เดี๋ยวไปไปดูหอยต่อนะครับเพราะว่าปล่อยน้ำหอยไว้นะครับ
ครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพลายทองเพชรแล้วก็ช่องการเกษตรเราด้วยนะครับผม ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ